แบบรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2565 ของนายชำนาญ ทองด้วง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสร้างถ่อ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ข้าพเจ้าได้สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC สู่การวิจัยในชั้นเรียนของครู เพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยรูปแบบที่จะสร้างคือ นวัตกรรมการบริหาร รูปแบบสร้างถ่อโมเดล ประกอบด้วย S หมายถึง SWOT Analysis คือการวิเคราะห์สภาพปัญหา A หมายถึง Attitude คือสร้างเจตคติที่ดีในการทำงาน N หมายถึง Network คือมีเครือข่ายทางการศึกษา G หมายถึง Good Governance คือยึดหลักธรรมาภิบาล T หมายถึง Team คือการทำงานเป็นทีม H หมายถึง Head and Heart คือมุ่งมั่นในการทำงานด้วยใจ O หมายถึง Organization คือการจัดองค์กรที่สนับสนุนการจัดการศึกษาร่วมกับเพื่อน จึงสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีดังนี้ 1. ผลการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และสพป.อบ.3 บริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม เน้นคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง 2.1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านสร้างถ่อมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และบรรลุตามวัตถุประสงค์ 2.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสร้างถ่อมีคู่มือการบริหารจัดการศึกษา ทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา เพื่อร่วมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5 ขั้นตอน เพื่อสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยช่วยเหลือจัดหาทุนการศึกษา เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ และแสดงความรู้ความสามารถของตนเอง ได้ตามความถนัดอย่างหลากหลาย ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน ผู้เรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นลูกเสือ เนตรนารี รับเข็มลูกเสือ บำเพ็ญประโยชน์ประจำปี 2564 จำนวน 19 คน 2.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีนโยบาย กลยุทธ์ และนวัตกรรมการบริหารโรงเรียนที่ชัดเจน ว่าจะยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PLC การพัฒนาครูให้วิจัยในชั้นเรียน ตามรูปแบบสร้างถ่อโมเดล เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง โรงเรียนบ้านสร้างถ่อ ผ่านการรับรองนวัตกรรมการศึกษา การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โดยใช้กิตติยาโมเดล ผ่านกระบวนการ โครงการพัฒนาและส่งเสริมนวัตกรรมทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านสร้างถ่อ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดี โครงการหนูน้อยขยันช่วยกันคัดแยกขยะ ภายใต้กิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศ กิจกรรมการถอดบทเรียน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหาร อันดับ 2 ระดับคุณภาพดี ผลงานหนูน้อยขยันช่วยกันคัดแยกขยะ ภายใต้กิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2564 2.4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ตามรูปแบบสร้างถ่อโมเดล โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองให้ความร่วมมือ เพื่อสร้างหรือพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน คือสนามเด็กเล่น สวนสมุนไพร สวนเกษตร ให้ผู้เรียนใช้ในการศึกษาเรียนรู้และใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย 2.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองทั้งด้านความรู้ และคุณลักษณะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนางาน พัฒนาวิชาชีพ ตามหลักการครองตน ครองคน ครองงาน ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ รู้จักและพัฒนาทักษะชีวิตในฐานะพลเมืองที่ดี ผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ 66 ประจำปีการศึกษา 2565 กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 13 หนามแท่ง เป็นผู้ผ่านการพัฒนาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 3. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา การจัดการศึกษาให้เกิดผลดี มีประสิทธิภาพ ตรงตามความต้องการของประชาชน โดยเฉพาะผู้ปกครอง ซึ่งส่งผลให้ผู้ปกครองและชุมชนสนับสนุนทรัพยากรการศึกษา และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจ การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชนในการจัดการศึกษา นับเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะช่วยพัฒนาการศึกษาให้ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กอย่างโรงเรียนบ้านสร้างถ่อ 4. การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม โดยมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำในการเสริมสร้างพัฒนาด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ